สวัสดีนะครับผม โอ้ถนนเปียกนะครับ เอารถไปเล่นสงกรานต์มาครับรถเลอะหมดเลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปส่งของก่อนนะ ตั้งแต่เอารถไปเล่นสงกรานต์มามีเสียงอะไรในเครื่องก็ไม่รู้ครับ เสียงดังมากเลยนะครับ เสียงในเครื่องอะดังกว่าเสียงท่ออีกมั้งเนี่ย เดี๋ยวผมแวะส่งของให้น้องก่อนนะส่งสติกเกอร์นะครับ ไม่รู้ว่าไปรษณีย์จะเปิดหรือเปล่านะครับ เปิดไหมเปิดไหม โอเคเปิดนะครับ เขาปิดอยู่หลายวันนะครับผม เลยส่งของสักทีครับ เนี่ยฮะของที่เราส่ง
เก้ากรัม อี เอ็ม เอส สี่สิบสองบาท
สี่สิบสองนะครับ แล้วผมมีเศษสองบาทอยู่พี่
กล่องนี้แปดสิบบาท
แปดสิบนะครับวันนั้น สี่สิบสอง เจ็ดสิบเป็นทั้งหมดเท่าไหร่ครับพี่
เป็น ร้อยยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบสอง อ่ะครับพี่ อ่ะแบงค์ยี่สิบมีอยู่ครับ โอเคครับขอบคุณครับ นี่นะครับค่าส่ง สี่สิบสองบาทนะครับ ค่าส่งสี่สิบสองอะ ค่า ซองนะครับค่าแพ็คนะครับผม ขายแผ่นละร้อยครับ ไม่ได้อะไรนะครับผม ติ๊กเกอร์นะครับ ต้นทุนก็ใบละแปดสิบบาทแล้วฮะ ต้นทุนสติ๊กเกอร์ใบละแปดสิบนะครับ ขายแผ่นละร้อย ค่าส่ง สี่สิบสองนะครับ ค่าซองอีกนะฮะ เสมอทุนเลยฮะ <laughs> เกือบ เสมอทุนหรือขาดทุนวะเนี่ย ขาดทุนสิ <laughs> รถนั่งเยอะมากเลย ไปละไม่รอแล้ว เสียงอะไรว่าอยู่ในเครื่องโคตรรำคาญเลยเนี่ย ดังกว่าเสียงท่ออีกนะครับ ตั้งแต่เอารถไปเล่นสงกรานต์ในคลิปก่อนนะฮะก็ มีเสียงนะครับออกมาจากเครื่อง ไม่รู้ว่าจะเป็นเสียงโซ่ราวลิ้นหรือเปล่านะครับ แต่ศูนย์เขาก็บอกเราแล้วนะว่าเปลี่ยนท่อก็ประกันขาดนะครับผม ถ้ามีอะไรมาก็ต้องซ่อมเองนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปงานที่เซฟวันกันนะครับ วันนี้มีงาน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม แซงแล้วจ้า ไอ้รถเก๋งบ้านะฮะ เมื่อกี้ฮะเราก็ขับไปรถเก๋งเขาแซงออกมานะครับผม ตกใจเลยฮะ เกือบบวกกับรถเก๋งแล้วครับเมื่อกี้ บวกเลยนะครับ อืม ไฟเขียวแล้วนะครับ ไฟเขียวแล้วฮะก็ยังผ่าไฟแดงกันออกมานะครับผม ไอ้ กูจะด่าว่าอะไรเดีย นะครับ ไฟแดงแล้วมันก็ยังจะออกมากันนะครับผมโอ้นะครับ นี่ฮะคันหน้าครับเดี๋ยวพาไปดูสาวนะครับ นี่ฮะสาวล้อเขียวนะครับเขียวสวยเลยนะครับ โอ้ยอย่าเพิ่งเข้ามา อ่าโอเคงั้นกูออกไปฝั่งนู้นก็ได้ เดี๋ยวพับกระจกนะฮะเดี๋ยวจะได้เตรียมตัวซิกแซกแล้วนะครับ อ่าเจอบิ๊กไบค์ด้วยครับผมทักทายหน่อยปะ ทักทายหน่อยไหมใครวะ อย่าง CBR ห้าร้อยครับ CBR ห้าร้อย สีแดงนะครับผม ฝั่งโน้นก็มี ไหนวะเมื่อกี้มันเห็นบิ๊กไบค์คันหนึ่งอยู่ฝั่งโน้น เขียวแล้วครับผมอ๋อ ตามห้าร้อยดีกว่าครับผม นะฮะ CBR ห้าร้อย ใส่ท่อ Akrapovic นะครับ Akrapovic ตัวปากเฉียงๆฮะก็สวยดีนะครับผม เราขับตามครับ สายตามฮะ ดูๆแล้วเหมือนจะเป็นท่อแท้ด้วยนะครับผม โอ้ย ทำไมรู้สึก ขับเร็วแล้วแม่งไม่ค่อยชินเลยวะ <laughs> เมื่อกี้ฮะเบรกเบรกแล้วแบบมัน หน้า หลังเกือบลอยอ่ะ เราเข้าไปทักทายกันครับว่าเขาจะไปไหนครับ ตามมาตามทักทายหน่อยครับ ฟิว ไปไหนครับ ไปไหนครับพี่
เอสเมจิก
ใช่ครับผม
โอ้ติดตามอยู่พี่
โอ้ขอบคุณครับพี่
ลงไหมเนี่ย
ลงลงลงพี่ไปไหนครับเนี่ย
กลับกลับบ้านครับเพิ่งเลิกงาน
อ๋ออยู่แถวไหนอะครับ
อยู่แถวหลังบิ๊กซีครับ
ฝั่งบิ๊กซี
เต็มเลย
<laughs> ไปเล่นสงกรานต์มาเสียงอะไรไม่รู้เนี่ยพี่ที่เครื่องได้ยินไหมครับ
ไปไหนนี่
<laughs> ว่าจะไปงาน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เซฟวันครับ
อ๋อ มันมีอะไรดูบ้างอ่ะ
ไม่รู้พี่เพื่อนเขาชวนไปเราก็ไป ไปตามเพื่อนครับ เจอกันครับ <laughs> อ่ารู้จักเราด้วยครับ โอ้ยพี่จะรีบไปไหนครับพี่รอผมด้วย โอ้โหเขามีไฟขอทางเลยฮะเราไม่มีครับ ไปเถอะพี่ ผมไม่ผมไม่ตามพี่ละ พี่ไม่รอผมเลยแหมเข้าโค้งอย่างสวยครับ <laughs> เดี๋ยวกูค่อยๆเข้าดีกว่าเดี๋ยวลื่นครับ <laughs> กลัวโค้งครับกลัวโค้ง พี่ไม่รอผมเลย เดี๋ยวแป๊บนึง เราต้องไปหาเพื่อนก่อน เหมือนเราจะขับ เลยมาแล้วนะครับ <laughs> มัวแต่ขับตามพี่เขาเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายนี่ดีกว่า เฮ้ยไม่ใช่ซ้ายนี้ดิ เดี๋ยวไปเข้าที่ยาโมดีกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวหาเพื่อนจริงๆมันต้องเข้าที่ซอยเมื่อกี้อ่ะ ผมมัวแต่ขับตามพี่แกไง เลยซอยบ้านเพื่อนเลยครับ โอเคครับ รอไปครับไฟแดงครับ เออร้อน ใครเจอผมที่ไหนก็ทักได้เลยนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผมฉีดยาแล้วนะผมไม่กัดนะครับ การที่เราขับรถไปเนี่ยแล้วแบบ เจอคนทักเนี่ยผม ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่รู้สึกดีนะในความคิดผม มันโอเคอะนะครับเจอที่ไหนก็ทักกันได้นะครับ อุ้ยด้านซ้ายมีสาว เฮ้ย <laughs> เอ้ยไม่ใช่ด้านซ้ายด้านขวาครับด้านขวา ไฟเขียวแล้ว ก็ออกครับผม เราขับกันเรื่อยๆชิวๆนะครับผมเราไม่รีบนะครับ ชิดชิดชิดด อ่าไฟเขียวพอดีเลยครับ เมื่อคืนเสียดายไม่ได้เอากล้องมาถ่ายคลิปไว้ เมื่อคืนขับกันสี่คันนะมีผมนะครับมีฮายาบุสะ มี เค อาร์ นะครับ แล้วก็มีรุ่นอะไรวะอีกคันหนึ่ง น่าจะ อาร์ สิบห้า ผมจำไม่ได้ เมื่อคืนขับเล่นกันสี่คันสนุกมากเลยนะครับ เดี๋ยวขับ วนรอบเยโมหน่อยฮะสักรอบหนึ่งอะ วนไปทางหลังเยโมครับไม่ใช่หน้าเยโม ขับช้าๆขับหล่อๆให้คนมองครับ ขับเร็วเดี๋ยวเขามองไม่ทันฮะ อุตส่าห์แต่งมาซะเยอะเลยนะครับ <laughs> บอกจะขับไม่เร็วฮะแต่ว่า ถ้ามันมีถนนนะครับสวัสดียโมก่อนนะครับ <laughs> โอเคนะก็สมมุติถ้าถ้ามันมีถนนนะมันก็ต้องบิดบ้างนะครับ จะมาขับอยู่ยี่สิบ <laughs> นกบินมาเกือบชนนกแล้วนะครับ ZX สิบ นะครับขับช้ามากมันก็ร้อนนะครับ เราก็ต้องขับ แต่พอดีนะครับผม ถ้าให้ผมขับยี่สิบ สามสิบมันก็ไม่ใช่ฮะไม่ใช่แนวนะครับ เนี่ยพี่เลรู้จักพี่เลอ่ะพี่เลซ่าเรซิ่งอ่ะ เนี่ยพี่แกทำงานอยู่ที่นี่แหละฮะที่คลังนี่แหละ นะครับ ทำไมเสียงรถแม่งมันแปลกๆวะ มัน เสียงเครื่องมันดังอ่ะ มันดังกว่าเสียงท่อ ต้องเปลี่ยนท่อใหม่แล้ว เราก็สายชิวค่อยๆขับไปปล่อยไหลไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ร้อนขามากครับ ไหนวะร้านพี่เอ รู้ว่าอยู่แถวๆนี้แต่ไม่รู้ว่าอยู่แถวๆไหน ร้านพี่เอ เหมือนน่าจะอยู่เลยอเมซอนไปหน่อยนึงนะ อ๋อไม่ใช่เลยคาร์ดเลยคาร์ดนี่ไงเจอละ ฝากแฟนผมด้วยช่วยดูแลน้องเขาที่หากน้องทำตัวไม่ดี จอดไหนดี จอดนี่ดีกว่า พี่อย่าพึ่งใจร้อน แฟนผมคนนี้อันน่ะมีร้องเพลงฮะ อ่า จี เอส นะครับผม มาดูว่ามันมีรถอะไรกันบ้างครับ แจ๊ะ จริงๆเขาจะจอดหันหน้าออกครับโอ้หันหน้าเข้าเลยหันหลังออกนะครับ นี่นะครับผมมี อะไรเนี่ย นินจาหกห้าศูนย์นะครับมี จี เอส พันสองครับ บี เอ็ม ฮะ แซด เอ็กซ์ สิบ นะครับ ยามาฮ่านะครับแล้วก็ อาร์ สิบห้า นะครับผม สุดยอดเลยครับผม ฝากร้านด้วยนะครับผมอันนี้นะครับเป็นร้านบิ๊กไบค์นะครับผม สวัสดีครับ
ครับ
แกะหมวกกันพี่เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับอันนี้ร้านอะไรครับเนี่ยพี่
ร้านขายรถครับ
ร้านขายรถมีรถอะไรขายบ้างครับ
มีมีทุกอย่างครับมีแต่รถเมล์กับรถสิบล้อครับ
มีทุกอย่าง รถเมล์กับรถสิบล้อฮะ รถบรรทุกมี
มีครับ
มีรถพ่วงมีพี่
มีครับ
โอเคครับผม อันนี้ขายหรือเปล่าครับ
อันนี้ขายครับ
จริงใช่ไหมพี่
จริงครับ
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยคันนี้
อันนี้เปิดไว้ที่แสนแปดครับ
สองแสนแปด
แสน
อ๋อแสนแปด
แสนแปดหมื่นครับ
แสนแปดหมื่นนะครับ cbr ห้าร้อยฮะ สภาพใหม่เงาวับเลยครับ เงากว่ารถผมอีกนะครับ
เรื่องรถต้องติดต่อคนนี้ครับ ขายรถมือสอง
ครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ